สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KRW นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม World of Warships วันนี้เนี่ย มีน้องคนหนึ่งนะฮะได้ขอมาว่าอยากให้ผมเนี่ยสอนการเล่นเรือบรรทุกเครื่องบิน วันนี้ผมอยู่กับเรือ
Okay.
Hosho นะครับ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นคลาสแรกที่แน่นอนว่าผู้เล่นหลายคนจะได้เล่นนะฮะลำนี้ และก็ World of Warships เนี่ยมีการอัปเดตใหม่เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดเก้าจุดหก นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยตรงคลิกที่อุปกรณ์มันจะมีหน้าต่างแบบใหม่ ถ้าใครเคยดูคลิปผมนะ ก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลย ผมก็งงๆเหมือนกันเพิ่งเข้ามา อ่ะเอาละครับสำหรับมือใหม่นะครับ มันก็จะมีเครื่องบินอยู่สามแบบที่ต้องจดจำไว้นะครับผม เรามาดูประเภทแรกกันเลย เครื่องบินจู่โจม อ่ะ อันนี้เป็นระเบิดแบบ เอช อี เป็นระเบิดนะครับแบบแบบทิ้งแล้วก็ระเบิดตู้มนะ ประมาณนั้น ความสามารถเนี่ยสามารถเจาะเกราะได้ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร ทำความเสียหายเนี่ยทำให้เกิดไฟไหม้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโดนะ มันระยะของตอร์ปิโดเนี่ยอยู่ที่ สาม กิโลเมตร แล้วก็ระยะทำการจุดชนวนก็คือ สามร้อยยี่สิบสอง เมตร ก็ความเร็วของมันเนี่ย สี่สิบ ไมล์ทะเลนะครับ ซึ่งเร็วกว่าเรือทุกรูปแบบนะครับผม
Wow.
เร็วมาก อันนี้เร็วมาก ต่อมานะครับ เป็นเครื่องบิน เครื่องบินทิ้งระเบิด เอ พี ไอตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นการทิ้งระเบิดแบบระเบิดเจาะเกาะนะครับ ก็คือเจาะเกาะลงไปแล้วระเบิดด้านล่าง อืม โอเคครับ สำหรับเครื่องบินและก็อาวุธของเครื่องบินต่างๆ ก็จะประมาณนี้ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับผม ไป โอเคครับ มา เราก็เข้ามาสู่เกมกันเรียบร้อย ขั้นแรกนะครับ กดตัว เอ็ม นะครับผม จะเข้าสู่หน้าแผนที่อย่างนี้นะครับ ให้น้องๆเนี่ย เลือกตำแหน่งที่เรือจะไปนะผม เป็นการออโต้ไพลอตนะ ให้มันเรือเนี่ยขับไปเอง จะได้ไม่เป็นเป้านิ่งนะครับผม โอเค หลังจากที่เราเลือกตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มากดคำสั่งปล่อยเครื่องบิน คำสั่งปล่อยเครื่องบินนะครับ อันแรกเนี่ย เครื่องบินฝูงบินที่หนึ่งก็คือเป็นเลขหนึ่งก็จะเป็นเครื่องบินจู่โจม เครื่องบิน อ่า อันที่สองก็เป็นเครื่องบินตอร์ปิโดนะครับ เลขสามเนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิด อ่ะ เราก็ลองอันที่หนึ่งก่อนเลยครับ กดย้ำๆไปครับ กดหนึ่งย้ำๆไป เครื่องบินก็จะออกมาอย่างนี้ นะ โอเคครับ การควบคุมเครื่องบินต่อมาก็คือใช้ W A S D นะครับผม เหมือนเราเคลื่อนที่นะ กดตัว A เนี่ยก็จะไปทางซ้าย กด D ก็ไปทางขวา อย่างนี้ กด S เนี่ยก็จะเป็นการลดความเร็วนะ แล้วก็กด W เนี่ยเป็นการเร่งความเร็วเครื่องบิน อ่า สามารถใช้เมาส์หันอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ มันก็จะไปตามนิดนึงนะ นี่มันจะค่อยๆหันตามไป ใช้เมาส์นะครับผม ถ้าให้เร็วๆเนี่ยก็กดตัว A ช่วยเข้าไปด้วยนะครับผม จะเร็วขึ้น โอเคไป เครื่องบินจู่โจมเนี่ย มันก็จะมีน้องๆเห็นวงตรงนั้นไหมครับ วงด้านหน้า นั่นคือที่เล็งนะ ที่เล็งของเรา โอเค การเล็งนะครับ ก็จะอย่างนี้ เดี๋ยวผมหาเป้าก่อน อืม แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เอาเรือลาดตระเวนลำนั้นก็ได้ มา ขั้นตอนการเล็งนะครับ ต้องดูก่อนว่าเรือเนี่ย มันจะไปทางไหน ก็เป็นการใช้การคาดคะเนนะ นี่ครับ ประมาณนี้ กดไปครับปุ๊บ มันจะจะมีเห็นวงสีเหลืองๆไหมครับ อันนี้คือรอบรรจุนะครับ แล้วก็สีเขียวนี้คือพร้อมแล้ว แล้วก็ปล่อยทิ้งระเบิดไปเลย
Wow.
โอเคครับ หลังจากทิ้งระเบิดไปแล้วเนี่ย ก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ผมว่าชุดนี้ไม่รอดละ
Nope.
โอเค ถ้าอยากจะยกเลิกเครื่องบินนะครับ ให้กดตัว F ปุ๊บ มันก็จะออกไปกลับไปที่เรือทันที แล้วก็กด
Okay.
กดที่สองเป็นเรือ เป็นเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดออกมา ก็การควบคุมก็เหมือนเดิมนะครับ กดซ้าย กดขวา กด A กด D เหมือนเดิม การควบคุมเหมือนกัน แต่การโจมตีจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับผม อ่า เครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดเนี่ย มันก็จะมี อ่า คล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ อยู่ด้านหน้า เป็นการ เป็นตัวเล็งนะ ให้เราเล็ง
Okay.
โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าการยิงเนี่ยมันเป็นยังไง มา กดใช้ กดตัว R เนี่ย เป็นการใช้เร่งเครื่องยนต์นะครับ ให้มันทำงานได้ ได้ดีขึ้น เหมือนเป็นการรีบูตระบบนั่นเองครับ โอเค มันก็จะมีเวลากำหนดที่จะใช้ใหม่ได้อีกหนึ่งนาที อืม แต่ละลำเนี่ยใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับ โอเค มา อ่ะ ลำนี้กัน มา กดไปแล้วเนี่ย พอกดยิงนะครับ มันจะมีเวลาเห็นไหมครับ เวลาบรรจุ เวลาเตรียมตัวนะ แล้วพอขึ้นสีเขียวเนี่ย เราก็ทำการเล็งยิง ทิ้งไปกดอีกครั้งหนึ่ง เอ ดูผลงานนะฮะ เห็นไหมครับ ท่านเห็นว่ามันจะมีจังหวะแวบหรือแวบหนึ่งก็คือจังหวะที่บาบิโดเนี่ยจะทำการโจมตี ก็คือทำการจุดระเบิดเนี่ย มันจะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะผม ใช้เวลาอยู่เท่าที่ดูตอนนั้น สามร้อยสามสิบสอง เมตร ถึงจะเริ่มเป็นอะไร เริ่มชนวนนะฮะ อืม เวลาเล็งเนี่ยต้องคำนวณดีๆนะครับผม เวลาเล็ง โอเค
Okay.
ต่อมาครับเป็นฝูงบิน ฝูงบินทิ้งระเบิด ทิ้งระเบิด เอ พี อันนี้ จะแตกต่างกับสองอันนั้นอย่างชัดเจนนะครับ มันจะเป็นรูปคล้ายๆวงรี อันนี้เนี่ยถ้าจะให้ โดน damage เยอะๆก็คือเราต้องบินไปเป็นแนวตั้งของเรือ ถ้าโจมตีด้านข้างเนี่ยมันจะโดนโดนน้อย โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงมา นี่นะครับ เข้าไปตามแนวอย่างนี้ปุ๊บแล้วกดปุ๊บ มันจะมีจังหวะนี่ครับปุ๊บยิง นี่ มันจะมีระยะเวลาการทิ้งลงไปอยู่ พอสมควรนะประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีกว่าระเบิดจะลงไปถึงตัวเรือนะครับ โอเค ต้องมีการ ของอย่างนี้มันต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นนะครับผม นำไปพัฒนากันได้ ดูการเล่นเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็เอาไป หาวิธีของตัวเองอันนี้ผมก็ เล่นประมาณนี้นะก็ไม่ได้เก่งมากนะผมเพราะว่าผมมีเวลาเล่นน้อยทำให้ไม่ค่อยเซียน นั่นเองนะฮะ
Nope.
โอเค สำหรับคนที่เล่นเรือบรรทุกเครื่องบินอยู่แล้วนะครับก็จะรู้กันดีว่าการทำ damage ให้กับเรือสองศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะครับกว่าจะจมเรือสักลำเนี่ยต้อง ใช้เวลาและก็ประสบการณ์อย่างสูงนะฮะกว่าจะจมเรือศัตรูได้ ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นไปแล้วเนี่ยเท่าที่เคยเคยเล่นมานะ ก็ไม่แพ้ก็ชนะแบบว่า ชนะนานมากนะครับกว่าจะชนะก็คือ ไม่เรือจมก็รอดลำสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะครับ การเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ความขยัน
Wow.
ความขยันมากกว่าจะ เล่นแบบว่าเซียนๆแบบจมเรือได้เยอะๆอะไรเงี้ยมันยากนะครับ แล้วก็ นี่ครับ เห็นไหมนั่นน่ะ อืม การมันต้องมีระยะอันนิดนึงนะครับไม่ใช่เอ่อนี่นี่นี่ เห็น พื้นสีเหลืองนี้ไหมครับ มันก็คือระยะทำการของตอร์ปิโดนั่นเองนะครับผม
Okay.
ทิ้งๆไปเถอะ อืมระยะจุดชนวนนั่นเองนะครับมันจะมีบอกอยู่ ให้ดีเนี่ยก็คือทิ้งก่อนที่ มันจะถึงเส้นเหลืองนั้นนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับการเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินก็ประมาณนี้นะครับผม
Wow.
นำไปฝึกเล่นกันได้นะครับมันจะทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้เพราะว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะผมว่าจะ ทำยังไงให้ จมเรือศัตรูได้มากที่สุดหรือว่าทำ damage ให้มากที่สุดนะครับ
Okay.
อีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะๆก็คือเราก็คือบินเข้าไปหาศัตรูเพื่อเป็นการ spot ศัตรูให้เพื่อนร่วมทีมเห็นนะฮะจะได้ยิงกันง่ายๆนั่นเอง อ่าอันนี้ก็เป็นการช่วยอีกวิธีหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ใครชอบเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับผม หวังว่าจะได้ความรู้ไปใช้ในการเล่นของตัวเองมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ตู้ ตายหมดเลย เมีย อี้ยิงไม่โดน แมว ตูมตูมตูม